ไม่รู้ว่าใครไปทำให้สองตัวแม่ของวงการบันเทิงอย่างนุกสุทธิดาและแหม่มวิชุดาไม่ปลื้มกับนิสัยที่ไม่น่ารักจนต้องเอามาโพสต์ลงใน IG Story แบบแซ่บๆจนทำเอาคนที่ชอบใส่ใจเรื่องคนอื่นอยากรู้อยากเห็นสุดๆโดยนุกสุทธิดาได้โพสต์ข้อความผ่านทาง IG Story ของตัวเองซึ่งมีข้อความที่เขียนว่าหน้าอย่างหลังอย่างพี่เจอมาเยอะน้องละเจอบ้างไหมแอดวิชูแดปินดุมแต่เมื่อไรน้องจะมาเจอพี่คะคิดถึงแล้วนะหลังจากนั้นไม่นานแหม่มวิชุดาก็ได้รีโพสต์ข้อความของนุกลงใน IG Story ของตัวเองเพื่อร่วมวงฟาดถึงบุคคลดังกล่าวว่าเราไปทะเลกันดีกว่าค่ะพี่คิดถึงใจจะขาดแล้วปลอหน้าอย่างหลังอย่างคนล่าสุดนี่บอกได้คำเดียวว่าพร้อมกับใส่อีโมจิรูปเท้าทำเอาหลายๆคนอยากรู้กันเลยทีเดียวว่าสองตัวแม่เขาพูดถึงใครกันที่มีนิสัยต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างคงต้องรอฟังคำตอบจากเจ้าตัวกัน